ลูกาบทที่สิบ ข้อที่ ยี่สิบห้ามีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่ง
บัญญัติคนหนึ่ง ยืนขึ้นทดสอบพระเย
ยืนขึ้นทดสอบพระองค์
ซู
ทูลถามว่าท่านอาจารย์
ทูลถามว่าท่านอาจารย์
ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์
ข้าพเจ้าต้องทำสิ่งใด จึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์
พระองค์ตรัสตอบว่าในธรรมบัญญัติเขียนไว้อย่างไร ท่านอ่านแล้วเข้าใจอย่างไร เขาทูลตอบว่า พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน ด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดกำลังของท่านด้วยสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าท่านตอบถูกแล้ว จง ไปทำอย่างนั้น
ทำ ดังนี้ แล้วท่านจะได้ชีวิต
แล้วจะได้ชีวิต ที่ผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติ เขาได้ พูดถามพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ได้บอกเรา เขาทดสอบพระเยซู เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ธรรมบัญญัติ ในคัมภีร์ในพระคัมภีร์เมื่อเรา ค้นคว้าอย่างละเอียดเมื่อเราศึกษาอย่างละเอียด เราจะพบว่าผู้เชี่ยวชาญคนนี้อยู่ในกลุ่มของธรรมาจารย์ อยู่ในกลุ่มของอารักษ์ ธรรมาจารย์กับอารักษ์นี้หน้าที่หลักของเขาคือ ที่จะ สอนธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระยาเวห์ที่โมเสสได้รับจากพระเจ้า เขาจะตีความ ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ เพื่อสอนชนชาติของพระเจ้าชนชาติอิสราเอล นะครับ อารักษ์ กับธรรมจารย์นี้ใกล้ชิดกับพวกฟาริสี แต่เขาไม่ใช่ฟาริสี เขาเป็นกลุ่มของเขา กลุ่มธรรมจารย์ก็คือธรรมจารย์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า teacher of the law แปลว่าผู้สอน ผู้ตีความ ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ พระบัญญัติของพระยาเวห์ เขามีหน้าที่ ในการ สอน บทบัญญัติของพระยาเวห์ประเทศอิสราเอลทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับ มีสถาบัน สถาบันของ ของอารักษ์สถาบันของธรรมจารย์ เพราะฉะนั้น ผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติ เขาถามพระเยซูคริสต์ เพื่อทดสอบพระเยซูคริสต์ ว่าพระเยซูท่านนี้ จะรู้พระคัมภีร์ พระวจนะของพระยาเวห์นี่รู้แท้จริงไหม เขาถามพระเยซูว่าไงครับ ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้า จะต้องทำอะไรเพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้ รับชีวิตนิรันดร์ ว้าว พี่น้องครับ คำสอน ในศาสนาอื่นๆไม่มี สอนถึงเรื่องชีวิตนิรันดร์นะครับ ในศาสนาพุทธขออนุญาตพูดด้วย ความจริงใจและพูดด้วยความจริง ของเนื้อหา ในศาสนาพุทธในศาสนาซิกข์ในศาสนาที่อินเดีย ในศาสนานั้น หลายแทบจะทุกศาสนาไม่มีคำสอนเรื่องชีวิตนิรันดร์นะครับ ในศาสนายูดาห์ ศาสนายูดาห์คือศาสนาของชนชาติอิสราเอล ศาสนายูดาห์คำสอนพระวจนะของพระเจ้าพระยาเวห์ที่โมเสสได้รับจากพระเจ้ามีเรื่องชีวิตนิรันดร์ครับอาเมน สรรเสริญพระเจ้า และก็ในศาสนาอิสลามก็มีเรื่องชีวิตนิรันดร์ด้วย ผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติคนนี้ถามพระเยซูคริสต์เจ้า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตอบว่าไงครับ ในธรรมบัญญัติ เขียนว่าอย่างไร ท่านอ่านแล้ว เข้าใจอย่างไร ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ ถามพระเยซู เพื่อ ทดสอบพระเยซู ไม่ได้เคารพยำเกรง ผู้ชายคนนี้เป็นลูกโยเซฟช่างไม้ เราจะถามดูซิว่าผู้ชายคนนี้รู้พระคัมภีร์พระเจ้าพระยาเวห์จริงไหม พระเยซูได้ตอบครับ ในธรรมบัญญัติเขียนไว้อย่างไร ว้าว คือเข้าใจว่าพระเยซูทรงทราบ ทรงทราบว่าคนนี้ เป็นพวกอารักษ์เป็นพวกธรรมจารย์ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระยาเวห์ เราพบหลายครั้ง พวกฟาริสีมาถามพระเยซูด้วย ต้องการจับผิดพระเยซูทราบนะครับ พระเยซูรู้ นะครับ อย่างเช่นเขาต้องการที่จะจับผิดเพื่อที่จะ ต่อว่าและพิพากษาพระเยซู เขาถามพระเยซูว่าจำเป็นไหมที่พวกเราต้องเสียภาษี ถ้าพระเยซูตอบผิดนี่เขาจะ มุ่งคาดร้ายพระเยซูเลยนะ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสตอบว่า ในฉบับบัญญัติ เขียนไว้อย่างไร ท่านอ่านแล้วเข้าใจอย่างไร เขาทูลตอบว่าพวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดกำลังของท่าน และด้วยสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระเยซูตรัสกับเขาว่าท่านตอบถูกแล้ว จงไปทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิตนิรันดร์ อาเมน